ทำอะไร ดิดดิ้นเหรอรอแม่เหรอ ยืนยืนยืน ยืนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ เออ ยืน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 ดีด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  ดีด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  มานี่ก่อนมานี่ก่อนแม่มา มานี่ก่อนมาหาพ่อก่อนมาหาพ่อมาหาพ่อ มานี่มานี่มานี่
ถอยไปถอยไป
มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนมันมาอย่างงี้มาอย่างงี้ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยไปลูก ถอยไปถอยไป
มา
ถอยไปอีกทำหน้าลิงถอยไปอีกลูก
กนตี
ถอยไปถอยไปแม่นั่งด้วยเร็วเร็วเร็ว โอ๊ย ร้อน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  เออ ร้อนร้อน ไม่ไม่ โอ้ย
มาให้กิน
โอ้ย โอ้ย หยิบอะไร เออเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก อันนี้ของน้องมีอยู่นี่ครับ
ยิ้มก่อนยิ้มให้กล้องก่อนเร็ว ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนดิ เฮ้ย ยิ้มก่อน
ยิ้มหวานนี่ทำไงโอ้ย
ยิ้มหวานเลยถ้าคนหิวแม่ง
ไม่กินเย็น
เฮ้ยโอ้ดู
รีบเหรอลูก
รีบ
ฮะรีบเหรอ หารีบเหรอ รีบเหรอจุ๊บก่อนจุ๊บแม่ก่อนให้ให้กิน จุ๊บ จุ๊บยังไง ทางนี้เหอะ
แม่อยู่ทางนี้
จุ๊บ
โอ้ย
น้ำยายเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ก็เล่นสแมัคกูเยอะไปหมดแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย นั่งดีๆนั่งดีๆดิ
ใครใครนั่งดี
ยืนดิยืนให้พ่อดูดิ
ร้อนร้อนร้อน
โอ้
ร้อนร้อนร้อน
ปลาแซลมอนอีกแล้ว ไม่เบื่อให้มันรู้ไป
ร้อนร้อนร้อนเป่าเป่า
ได้กลิ่นไหมนิว
เป่าร้อนร้อน นี่ทำหน้าลิงอีกแล้ว นิวนิวหันไปหาพ่อหลับตาซังใส่พ่อดิหลับตาซัง
ทำไงวะ
ทำไงไหนหลับตาซังใส่พ่อดิทำไง นิวนิวไม่เอาลูกไม่งัดไหนทำดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อรอดูอยู่
เร็วไหนโชว์พ่อดูดิ
พ่อรอดูเร็วๆ
ทำไงวะทำไงวะ
ตาซังหลับตาซัง
ตาหยีอะ
ไหนไหนไหนทำทำโชว์โชว์ เดี๋ยวมันร้อนอยู่ลูกหลับตาซัง
<laughs> เนี่ย นี่มันหน้าฟินนี่หว่า
หลับตาซังไหมหลับตาซังใส่พ่อเลยนู่นหันไปทางนู้นหันไปหาพ่อ
เห็นแล้ว หน้าฟิน
นู่นหันไปหาพ่อร้อนร้อนเออ
โอเคโอเคป้อนลูกป้อนลูกหิวแล้ว
หลับตาซังหลับตาซัง หลับตาซังหลับตาซัง